ว่านะครับ
แหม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  ฟอนแย่งซีนเลยเนี่ย
อย่าชอบคนเดียวกับเรานะ ของเราอ่ะคุณนูนะ
นี่ พวกเธอถามเขาหรือยัง พวกเขาชอบเธอหรือเปล่า มันนั่งชอบกันอยู่ได้
ทำไมวันนี้มันรีบเช้าแค่อยาก
ตกลงพวกเธอจะเอาอะไรกันแน่เนี่ยระหว่างสะพานลอยกับทางม้าลาย
อะไรก็ได้ครับ อยู่ที่สถานการณ์ว่าเราจะไปที่ไหน ใกล้ทางไหนก็ไปทางนั้นครับ
ตั้งแต่วันนั้นที่ได้พบเจอกับเธอใจมันสั่นแปลกๆไป
แต่เส้นทางหัวใจของเราสองคนคงอีกยาวไกลค่ะพี่ฝอ
มองใครๆเห็นเป็นเธอจน
ลูกตาลเธอต้องปิดเรื่องนี้ให้เป็นความลับนะ
แล้วทำไมเราจะต้องปิดด้วยล่ะ
แห้งเส้นใหญ่ คงเป็นอาการของหัวใจฉันมันคิดถึงเธอ เก็บเธอไว้ในใจ เก็บความลับซ่อนเอาไว้ อาจเจอเธอในฝันฉันยังเป็นสุขใจ ยามที่เธอมองมาแค่สบตาก็หวั่นไหวตึกตึกตักตักอยู่ภายใน มันเป็นอะไรก็ไม่รู้ มันเป็นอะไร ก็ไม่รู้
ฉันสิบอกให้เขารู้ดีกว่า เราอะเป็นผู้หญิงนะต้องให้ผู้ชายมาบอกเราเองสิ
ชักช้าเดี๋ยวพวกปอสิมันก็ไปกินหมดหรอก
เพื่อความสัมพันธ์ทำไมตรีระหว่างเราสองคนค่ะ
โอ้ยน่ารักอ่ะ
เก็บเธอไว้ในใจ เก็บความลับซ่อนเอาไว้ อาจเจอเธอในฝันฉันยังเป็นสุขใจ